สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเอาตัวรอดกันในป่านะครับ วันที่ 3 แล้ว วันนี้เรายังไม่ได้ทานอะไรเลย ถ้าเราไม่ได้กินอะไรวัน เอ้ย ท่านผู้ชมดูนั่น นั่นเราเจอแล้ว นี่ ดู นี่คือ ซีดาฟรุต มันคือซีดาฟรุต โอ้โห นี่มันหล่นลงที่พื้นนะครับ ไม่มีคนเก็บกินนะครับ โอ้โห น่าเสียดายมาก อันนี้จะเป็นอาหารมื้อนี้ของเรานะครับ เรารอดตายแล้วพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้ามากมากเลย โอ้ อันนี้เน่า ลูกนี้ลูกเน่า เสียดายมาก เราก็จะเอาลูกที่ไม่เน่านะครับ เราได้อาหารแล้ววันนี้ ทีนี้เราก็จะไปหาบ่อน้ำนะครับ เพื่อที่จะมาล้าง ว่าไงเพื่อน นี่คือเพื่อนเรานะครับ ที่ผจญภัยด้วยกันนะครับ วันนี้วันที่ 3 แล้ว เราจะไปหาแหล่งน้ำนะครับ เพื่อจะล้าง เผื่อว่ามันจะมีเชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับ ถ้าเราไม่ล้างนี่มีโอกาสติดเชื้อ ตอนนี้เรากำลังหาแหล่งน้ำกันอยู่ครับ โอ้ย รกมาก ป่ารกมากเลย โอ้ย มีน้ำด้วย รกมาก โอ้ย อันนี้หนาม อันตรายมาก เราก็จะไปหาเดินหาแหล่งน้ำครับ นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว บ่อน้ำ โอ้ พระเจ้าจอร์จ เราก็จะล้างนะครับ เผื่อว่ามันจะมีเชื้อไวรัสโควิดติดอยู่ เราล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอามารับประทานเป็นอาหารมื้อนี้ของเรานะครับ <coughs> วันนี้เรารอดแล้ว เดี๋ยวคอยติดตามกันวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 นะครับ ว่าเราจะอยู่รอดต่อไปไหมครับ สวัสดีครับ